ชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสป่วยอยู่ ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงให้คนมาทูลพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า ผู้ที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ พระเยซูทรงรักมารธากับน้องสาวของนางและลาซารัส กระนั้นเมื่อทรงได้ข่าวว่าลาซารัสป่วย ก็ยังประทับอยู่ที่เดิมอีก2 วัน จากนั้นพระองค์ก็ตรัสกับเหล่าสาวกว่าให้เรากลับไปที่แคว้นยูเดียกันเถิด เหล่าสาวกของพระองค์ทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า หากเขาหลับอาการก็คงดีขึ้น พระเยซูได้ตรัสถึงความตายของลาซารัส แต่พวกสาวกคิดว่าทรงหมายถึงการหลับธรรมดา แต่ให้พวกเราไปหาเขากันเถิด เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงก็พบว่าลาซารัสอยู่ในหลุมฝังศพ4 วันแล้ว เมื่อมาธาราได้ยินว่าพระเยซูกำลังเสด็จมาก็ออกไปต้อนรับพระองค์ มาธาราทูลพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า หากพระองค์ทรงอยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์คงไม่ตาย แต่ข้าพระองค์รู้ว่าแม้ขณะนี้สิ่งใดๆที่ทรงขอ พระเจ้าก็จะประทานแก่พระองค์ พระเยซูตรัสกับนางว่า น้องชายของเจ้าจะฟื้นขึ้นมา พระเยซูตรัสกับนางว่า เราคือผู้ที่ทำให้คนเป็นขึ้นจากตาย และให้ชีวิตแก่เขา ผู้ที่เชื่อในเราจะมีชีวิตอยู่ แม้ว่าเขาตายไป และไม่ว่าใครที่มีชีวิตอยู่ จะเชื่อในเราจะไม่ตายเลย เจ้าเชื่ออย่างนี้หรือไม่ นางทูลว่า เชื่อพระเจ้าข้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์คือพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าผู้เสด็จเข้ามาในโลก หลังจากทูลดังนั้นแล้ว นางก็กลับไปเรียกมารีน้องสาว และบอกว่า พระอาจารย์มาที่นี่แล้ว และกำลังทรงถามหาเจ้า เมื่อมารีได้ฟังเช่นนั้นก็ลุกขึ้นมาหาพระองค์ เมื่อมารีมาถึงที่ซึ่งพระเยซูประทับ และทรงเห็นพระองค์ นางก็หมอบลงแทบพระบาท และทูลว่า พระองค์เจ้าข้า หากพระองค์อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์คงไม่ตาย เมื่อพระเยซูเห็นว่านางร้องไห้ และพวกยิวที่มากับนางร้องไห้ด้วย พระองค์ก็ทรงเป็นทุกข์และสะเทือนพระทัยยิ่งนัก และตรัสถามว่า พวกท่านวางเขาไว้ที่ไหน พวกเขาทูลว่า มาทอดพระเนตรเถิด พระเจ้าข้า พระเยซูทรงร้องไห้ อีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูทรงสะเทือนพระทัยยิ่งนัก พระองค์เสด็จมาที่อุโมงค์ฝังศพ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีหินก้อนหนึ่งปิดทางเข้า พระองค์ตรัสว่าเอาหินออก มาราธาพี่สาวของผู้ตายทูลว่า แต่พระองค์เจ้าข้า ป่านนี้คงมีกลิ่นเหม็นเขาอยู่ในอุโมงค์มา4 วันแล้ว จากนั้นพระเยซูจึงตรัสว่า เราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นพระเกียรติสิริของพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงเอาหินออก แล้วพระเยซูทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นและตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสดับฟังข้าพระองค์ ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์เสมอ แต่ที่ทูลเช่นนี้ก็เพื่อประโยชน์ของผู้คนซึ่งยืนอยู่ที่นี่ เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้าพระองค์มา เมื่อตรัสดังนี้แล้ว พระเยซูทรงเรียกด้วยเสียงอันดังว่า ลาซารัส ออกมาเถิด ผู้ตายก็ออกมา มีแถบผ้าลินินพันมือและเท้าของเขา และมีผ้าผืนหนึ่งคลุมศีรษะเว้นแต่ใบหน้าของเขาไว้ พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เอาผ้าพันศพออกและปล่อยเขาเถิด ชาวยิวทั้งหลายที่มาเยี่ยมมารีและได้เห็นสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำก็เชื่อพระองค์